ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ ถ้าใครอยากอ่านตอนใหม่ๆ ไปอ่านที่เพจเขาเลยเด้อ เรื่องนั้น พูดมาสิ ไอเทมทั้งสามชิ้นนี้เป็นของปลอมทั้งหมด ว่าไงนะ นี่เขาพูดความจริงงั้นเหรอ เขากุเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย แต่พวกเราทุกคนได้รับรู้ถึงเอฟเฟกต์ของของแต่ละชิ้นด้วยตัวเองเลยนะ นี่คือลูกแก้วธรรมดาธรรมดา ซึ่งถูกใส่พลังหยินเข้าไป ทำให้พวกคนรู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าพวกคุณใช้มันเป็นระยะเวลานาน คุณจะสัมผัสได้ว่าพลังหยินในร่างกายของตัวเองนั้นเกิดความผันผวน เช่นเดียวกับรูปปั้นทองสำริดชิ้นนี้ แทนที่มันจะปัดเป่าความชั่วร้าย มันกลับดึงดูดความชั่วร้ายและปีศาจเข้ามาด้วยซ้ำ แผ่นป้ายหยกแปดทิศอันนี้มีวงเวททั่วๆไปอยู่ด้านใน ซึ่งสามารถเร่งปฏิกิริยาของพลังปราณธาตุน้ำที่บรรจุอยู่ในเนื้อหยกเองอยู่แล้ว จริงอยู่ว่าพลังปราณธาตุน้ำนั้นสามารถหล่อเลี้ยงร่างกายมนุษย์ได้ แต่มันจำเป็นที่ผู้ใช้จะต้องใช้พลังวิญญาณของตัวเอง เพื่อทำให้วงเวททำงานซึ่งคนทั่วๆไปไม่สามารถทำได้ กลายเป็นว่าพวกเขาโกหกงั้นเหรอ แม่งเอ้ย พวกเขากล้าเอาของปลอมมาหลอก แต่งเรื่องขายคนอื่นได้ยังไง ซูตงวาน แกนี่มันหน้าไม่อายจริงๆเลยนะ ผมเชื่อว่าคุณต้องมาจากสำนักเดียวกับอาจารย์หวังแน่ๆ ไอ้เด็กเวร แกบังอาจฆ่าศิษย์น้องของฉัน และยังมาพังแผนของฉันอีก ฉันจะถลกหนังของแกแล้วหักกระดูกให้หมดทั้งตัวก่อนที่จะเป่าให้กลายเป็นผงเลย ผี มีผีอยู่เต็มไปหมดเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย วันนี้ฉันจะให้พวกแกได้ลิ้มรสความเจ็บปวดที่ถูกฉันกลืนกินวิญญาณทั้งเป็น ไม่ว่าแกจะมีวิญญาณชั่วร้ายมากขนาดไหน ฉันก็จะทำลายพวกมันทั้งหมดด้วยสายฟ้าของฉัน สายฟ้าสวรรค์ วิชาสายฟ้าสวรรค์ นี่แกเป็นลูกศิษย์ของสำนักยุทธสวรรค์งั้นเหรอ กำจัดมันให้หมดสิ้น ท่านปรมาจารย์ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะ แกฆ่าล้างผู้คนไปนับไม่ถ้วนเพื่อฝึกวิชาพวกนี้ ต่อให้สวรรค์จะอภัยให้แก แต่ไม่ใช่กับฉันแน่นอน อ้า ชิวหลูหมิงตายแล้ว ท่านอาจารย์เฉินแข็งแกร่งเหลือเกิน สามารถทำลายวิญญาณชั่วร้ายแห่งโลกใต้ดินได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว คุณซู คุณลืมจ่ายเงินให้ผมตามที่สัญญาไว้ใช่ไหม ผมจะกล้าลืมได้ยังไงล่ะครับ ผมจะรีบกลับไปเตรียมให้เสร็จทันทีเลยครับท่านเฉิน ผมจำได้ว่าเคยบอกคุณไปแล้วนะ ว่าถ้าไม่โอนเงินเข้าบัญชีผม คุณจะต้องสูญเสียชีวิตของตัวเอง ท่านเฉินครับ ผมเตรียมเงินไว้ให้ท่านแล้วจริงๆนะครับ แต่ชิวหลูเหมิงข่มขู่และห้ามไม่ให้ผมโอนให้คุณ ขอโอกาสให้ผมอีกสักครั้งนะครับ ผมจะจ่ายแน่นอน ผมจะจ่ายไปสองเท่าให้เลย สายไปแล้วล่ะ สู้ตรงวานเสียชีวิต ท่านเฉินแข็งแกร่งเหลือเกิน พวกเราขอคารวะด้วยความเคารพ ถ้าเราแข็งแกร่งขนาดนี้จะมีใครกล้ามายุ่งกับเส้นทางชีวิตของเราอีก อย่าลืมเก็บตาหยกแปดทิศมาด้วยล่ะ มันอาจจะมีประโยชน์กับฉัน ได้ครับ ด้วยพลังธาตุน้ำของตาหยกแปดทิศอันนี้ เราอาจจะสามารถกางวงเวทห้าธาตุได้ ใครจะรับช่วงกองกำลังของซูตงวานไปบ้าง ฉันเองจะเอาทรัพย์สินภายใต้การปกครองของเขาไปครึ่งหนึ่ง แน่นอนว่าฉันไม่ได้เอาไปเปล่าๆหรอก ท่านเฉินครับ คุณเป็นแขกที่ผมเชิญมา แน่นอนว่าผมต้องจัดการเรื่องนั้นสิครับ ถ้าในอนาคตเราต้องเผชิญกับเรื่องที่ไม่สามารถจัดการด้วยตัวเองได้ เราจะขอให้เฉินม่อช่วยเรา งั้นก็เอาตามนั้น ถือเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่ดีเลย ท่านเฉิน ผมอยากจะให้คุณรับผมเข้าไปอยู่ภายใต้การคุ้มครองของคุณด้วย พวกเราก็อยากขอร้องท่านเฉินด้วยเหมือนกัน ได้โปรดดูแลพวกเราด้วยครับ เอางั้นก็ได้ ยังไงก็ตาม ถ้าใครแอบทำเรื่องไม่ดีลับหลังฉัน ก็อย่ามาหาว่าฉันโหดร้ายก็แล้วกัน พวกเราไม่กล้าหรอกครับ ท่านเฉินแข็งแกร่งจริงๆ หลังจากวันนี้ไป ฉันคิดว่าคนรุ่นใหม่ในเจียงเย่จะต้องมองท่านเฉินเป็นต้นแบบแน่ๆ นี่คือปรมาจารย์ที่แท้จริง แม้ว่าเขาจะอยู่ในโลกนี้ แต่เขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาทั่วไปแน่ ไม่กี่วันต่อมา แย่แล้ว แย่แล้วครับท่านเฉิน ตระกูลหลินประกาศว่าหลังจากนี้สามวัน พวกเขาจะประลองกับคุณที่ริมทะเลสาบเยี่ยนชุน ในไซเสียงครับ ท่านเฉิน พวกเขาฆ่าซิวเชียนเหอไปแล้ว และพวกเขายังพูดอีกว่าถ้าเราไม่ยอมจำนนต่อตระกูลหลิน เมื่อเวลานั้นมาถึงพวกเราทุกคนจะต้องถูกฆ่าด้วยเช่นกัน ได้โปรดทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยพวกเราด้วยครับ เข้าใจแล้วล่ะ ในสามวัน ฉันเฉินม่อจะไปที่นั่นแน่ๆ ทะเลสาบเยี่ยนซุย ทำไมท่านเฉินยังไม่มาอีกล่ะ ได้เวลาแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันติดต่อท่านเฉินไม่ได้เลย อย่าแตกตื่นไปน่าตระกูลหลินเองก็ยังมาไม่ถึงสักหน่อย ยินดีต้อนรับท่านผู้อาวุโสสามครับ ไหนล่ะเฉินหม่อ ไม่ใช่ว่าเขากลัวในพลังอำนาจของตระกูลหลินเลยหนีไปแล้วเหรอ ท่านเฉินอยู่นั่นครับ ท่านเฉินอยู่ที่นี่แล้ว ท่านเฉินมาแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ในที่สุดท่านเฉินก็มาแล้ว ไอ้หนู ถ้าแกคุกเข่าก้มหัวขอร้องความเมตตาตอนนี้ ฉันอาจจะไว้ชีวิตแกก็ได้นะ คนตระกูลหลินนี่มันเป็นพวกอวดดีหน้าโง่กันทุกคนหรือไงนะ คนที่ชนะเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์พูด มาสู้กันได้แล้ว หืม ถ้าแกอยากจะประลองกับนายน้อย ก็ต้องผ่านฉันไปให้ได้ก่อน แกอยากรีบตายเร็วๆมากใช่ไหม งั้นฉันจะช่วยสงเคราะห์ให้กันแล้วกัน โง่แล้วยังอวดดีอีกนะ ฝีมือไม่เลวนี่ ถ้าแกเข้าร่วมกับตระกูลลิ้นละก็ ฉันรับประกันได้เลยว่าแกจะมีอนาคตที่สดใสแน่ๆ ไม่อย่างนั้น ฉันคงต้องฆ่าแกวันนี้แล้วละ แกนอนไม่ค่อยพอเหรอ ถึงพูดจาไร้สาระอะไรอยู่ได้ เฮ้แกนี่ไม่รู้ว่าอะไรดีต่อตัวเองสินะ ที่ตระกูลหลินของเรามีชื่อเสียง ไม่ใช่เพราะแค่วิชาต่อสู้ แต่เป็นวิชาดาบของพวกเราด้วย ตายไปพร้อมกับความเสียใจที่แกเลือกเองแล้วกัน คลื่นกระบี่มังกรฟ้า เพลงมัดทลายภูผา อ้า เพลงหมัดบ้าอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงทรงพลังขนาดนี้ อืม รู้สึกว่าภาพมันแปลกๆเนาะ ทรงพลัง วิชาหมัดของฉันน่ะเหรอ ไม่ได้เสี้ยวความแข็งแกร่งของนายน้อยด้วยซ้ำ แกต่างหากล่ะที่อ่อนแอเกินไป หรือว่าเขา นี่เขาไม่ใช่คนธรรมดางั้นเหรอ หรือว่าระดับฝีมือของเขาสูงมากจนเราไม่สามารถตรวจจับได้ เราต้องหนีก่อนแล้ว ฉันบอกตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าให้แกไปได้ วิชาตัวเบาของเราไม่เป็นสองรองใคร ต่อให้แกเป็นนักสู้ขั้นเปลี่ยนแปลงปราณก็ไม่มีทางตามฉันทันหรอก ไม่นะ นี่เป็นไปไม่ได้ ฉันหม้อแข็งแกร่งเหลือเกิน ท่านเฉินเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก พวกเราขอคารวะท่านครับ กลับไปตระกูลหลินซะ